ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในภาวะอุทกภัยที่ ลามไหลถึงกันหมด เราเห็น สภาวะการของน้ำท่วม ซึ่งกระจายทั่วไป ไม่เว้นแต่กรุงเทพมหานคร ความทุกข์ยากของประชาชน ของทุกคนนั้น เป็นความทุกข์ยาก ที่จะต้องฟันฝ่า ถ้าจะถามว่า จะดำรงชีวิตอย่างไร ให้ดำรงอยู่ได้ อาตมาเองก็ประสบภาวะวิกฤต คือที่วัดสุทัศน์นี้อาจจะท่วมไม่มาก แต่ก็มีแม่มีน้องมีพี่ มีโยม ซึ่งอยู่ใน แดนที่น้ำท่วม เราทุกคนจะฝ่าฟันวิกฤตไปได้ เห็นจะต้องภาวนาคาถาดังนี้ว่า บุญธรรมกรรมแต่ง กรรมใครกรรมมัน อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เป็นอะไรก็เป็นกัน สี่คาถานี้เป็นคาถาสำคัญ ในการต่อสู้ชีวิตในภาวะวิกฤต ทุกกรณี บุญธรรมกรรมแต่งเอาเถอะ เกิดมาเป็นคนนี่มันไม่เหมือนกันกับบุญธรรมกรรมแต่งโดยรูปร่างโดยพ่อแม่ โดยถิ่นที่อยู่อาศัย กรรมใครกรรมมัน บางทีกรรมที่เราทำแต่ปางหลังไม่ต้องไปโทษใคร มองปัจจุบันเนี่ยต้องหันหาอดีต ว่าทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้ มันก็อยู่ที่กรรมใครกรรมมัน คิดอย่างนี้แล้วมันจะสบายใจท่าน อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด คือในโลกใบนี้ อะไรมันจะเกิด มันก็ต้องเกิดเราไม่สามารถจะห้ามมันได้ อย่าเพิ่มไปโทษใคร การโทษใครเป็นการทำร้ายให้ร้ายและทำร้ายใจตนเอง เพราะฉะนั้นต้องทำใจอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เป็นอะไรก็เป็นกัน ใช้katithamกัดเคี้ยวเน้นฟันว่า เป็นอะไรก็เป็นกัน คือเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว เป็นอะไรก็เป็นกัน ถ้านักเลงหน่อยก็กำมือสองมือแล้วทำอย่างนี้ มา เป็นอะไรก็เป็นกันว่า ไอ้คำว่าเป็นอะไรก็เป็นกันว่าเนี่ย มันจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น จึงขอฝากคาถาต่อท่านทั้งหลาย แม้แต่อาตมาเองก็ภาวนาคาถาสี่คำนี้ แล้วเราจะอยู่รอด